สวัสดีครับวันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลุงสารคาม Channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้จะมาเปลี่ยนกระถางบอนไซมะพร้าวฟอร์มตูดมดต้นนี้นะครับหลังที่จะเพาะมาตั้งแต่ ยังไม่เกิดหน่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับก็จะเอาออกจากกระถางก่อนนะครับ มีรากยาวอยู่ นี่ครับ รากยาวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับอันนี้เป็นกระถางใหม่ที่ผมเตรียมไว้นะครับ แรกก็เอาดินรองพื้นไว้ก่อน ก็อัดเข้าไปแน่นๆนะครับ เพื่อไม่ให้เขาขยับนะครับแต่รากต้นนี้ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผมก็จะแบบทำแบบ เป็นเนินขึ้นนะครับ ต้นนี้ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะแต่งตรงลำต้นนี้นะครับ อันนี้คือผมก็จะทาเป็นแลกเกอร์ไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้กะลาแตก ตรงนี้ก็เป็นเริ่มเป็นลำต้นแล้วนะครับ ฟอร์มตูดมด ถ้าใครอยากได้ฟอร์มนี้เราแบบว่า ต้นนี้คือทำแบบว่า เพาะตั้งแต่ยังไม่เกิดหน่อนะครับก็คือปอกแต่ เหลือแค่จุกไปนะครับ เป็นคลิปที่ผมเคยทำไว้แรกๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชม คลิปเก่าได้นะครับ อายุเขาได้ใบจริงเขาก็จะมาแบบนี้นะครับนี่ครับใบจริงก็เริ่มมานะครับแตกใบจริง แล้วก็กรีดเปิดยอดไว้นะครับ ทำให้ ใบใหม่ที่เกิดมาเนี่ย ก็จะไม่สูงนะครับนี่ใบจริงเริ่มมาสวย สำหรับต้นนี้นะครับ นี่เราสามารถดัดได้แต่ตอนที่ดัดเราก็จับตรงนี้ไว้นะครับตรงโคนไว้ แล้วเขาจะหัก ตรงนี้เราก็กรีดเปิดไว้นะครับเอาเยื่อหุ้มก้านออก นี่ครับ ดึงลงมาเลย นี่สุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็เชือกรัดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ ก้านนี้เขาหักนะครับ นี่ครับ นะครับเริ่มแตกใบจริงแล้วสำหรับต้นนี้นะครับ อันนี้คือผมทำไว้ที่แรกเขาเกิดเป็นเพียนะครับผมก็เลยตัดออก ก็เลยเหลือไว้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้การเปลี่ยนกระถางบอนไซมะพร้าวฟอร์มตูดมดนะครับ แล้วก็ กรีดเปิดยอดผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวเช่นมะพร้าว2หน่อมะพร้าว3หน่อมะพร้าว4หน่อนะครับ หรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ค่าจัดส่งก็ไม่แพง ผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ